อยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้แล้วค่ะอดีตนักรบแบไต๋เกมลับเหนือชั้นเอาคืนเขมรดุเดือดมันต้องเจอโจรล่าโจร หลังจากที่แม่ทัพภาคที่2ไฟเขียวทหารไทยแนวหน้าให้ยิงตอบโต้ทันทีหากพบทหารกัมพูชารุกอธิปไตยวางทุ่นระเบิดพร้อมรับมือฮุนเซนนั่งรักษาการประมุขเชื่อยังมีความพยายามดิสเครดิตกองทัพเพราะจากคำสั่งของแม่ทัพภาคที่2เชื่อมโยงถึงกรณีที่ยังพบความเคลื่อนไหวของทหารเขมรโดยมีการตรวจพบโดรนในพื้นที่ตอนใน1ครั้ง8ลำพื้นที่ชายแดน16ครั้ง67ลำซึ่งกองทัพภาคที่2ย้ำว่าปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเองฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ขณะที่ในเพจ Facebook ของนายกรกฎเกตแก้วตำนานนักรบดำทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยอดีตนักรบชุดดำได้โพสต์แบไต๋เกมรบเหนือชั้นที่เคยใช้วิธีนี้จัดการเขมรมาแล้วโดยระบุว่าโจรล่าโจรเห็นเขมรห้าวแหกกฎกติกาข้อตกลงเข้ามาวางระเบิดโรยตะปูเรือใบอาจซุ่มโจมตีในแผ่นดินไทย5ขาแล้วที่ทหารไทยเสียไปเห็นแล้วรู้สึกโมโหอยากย้อนไปในยุคที่นักรบพรานจู่โจม513ค่ายปักธงชัยทำงานจังเลยเขมรไม่มีสัจจะไม่มีสัจจะในหมู่โจรโจรต้องเจอโจร น้องทหารที่ไปลาดตระเวนรักษาพื้นที่อย่าซื่อจนบื้อนะน้องๆในสนามรบไม่มีสุภาพบุรุษนะที่ผ่านมาก่อนความไวเป็นของปีศาจไม่ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเราเขมรไม่ใช่ทหารเพราะเขมรมันเป็นพวกโจร การจะรบกับโจรมันต้องใช้ยุทธวิธีแบบโจรสมัยนักรบดำ513รบกับพวกมันก็ใช้แผนเกลือจิ้มเกลือบางอย่างเราต้องแหกกฎบ้างเพื่อรักษาชีวิตของเราคิดเอาไม่เข้าใจถามมาไม่พูดมากเจ็บคอ โดยความห่วงใยทหารรุ่นหลังจากอดีตกองโจรผู้รักชาติกรกฎเกตแก้ว สมัยที่เราไปรบไม่มีกำหนดวันกลับบ้านในยุคสงครามเย็นประเทศมีภัยคุกคามรอบด้านทั้งศึกภายในและภายนอกนักรบดำพรานจู่โจม513ค่ายปักธงชัยถูกส่งไปรบทั่วประเทศไปรบแต่ละครั้งไม่มีกำหนดเวลาว่าจะได้กลับบ้านวันไหนเพราะสมัยนั้นเปิดเป็นยุทธการรบไม่ชนะยึดที่หมายไม่ได้ก็ไม่ได้กลับ บางยุทธการอาจจะ 4-5 เดือนที่นานสุดก็6 เดือนจึงได้กลับบ้านสรุปว่าปีหนึ่งนักรบ513ค่ายปักธงชัยได้อยู่บ้านกับครอบครัวไม่กี่วันพวกเราถูกฝึกหนักได้รับการกดดันทั้งร่างกายและจิตใจให้ทนได้ทุกสภาวะทุกคนไปรบด้วยความศรัทธาในชาติศาสตร์กษัตริย์จึงยอมตายเพื่อรักษา นักรบพรานจู่โจม513ค่ายปักธงชัยมีฟ้าเป็นมุ้งมียุงเป็นเพื่อนมีเสียงปืนเสียงระเบิดเป็นนักดนตรีขับกล่อมพวกเราเอาชีวิตไปทิ้งไว้ทั่วประเทศทุกสมรภูมิพวกเราเอาเลือดทาแผ่นดินรักษาไว้ให้ลูกหลานได้มีแผ่นดินอยู่อย่างสุขสบายในวันนี้ลูกหลานคนรุ่นใหม่จงช่วยกันรักษาชาติรักษาแผ่นดินไทยไว้สืบไปนะ ภาพจากสนามรบจริงของนักรบจู่โจม513ค่ายปักธงชัย 1. ยึดฐานขุนสาชายแดนพม่า 2. ยึดฐานทหารว้าแดง 3. ทำลายไร่ฝิ่นขุนสาว้าแดง 4. ทหารพรานจู่โจม513ค่ายปักธงชัยถ่ายภาพกับชาวเขาในพื้นที่ปฏิบัติการ นอกจากนี้ค่ะเพจ Facebook กองทัพบกทันกระแสยังได้เปิดเผยคลิปวิดีโอความยาว1นาที11นาทีซึ่งเป็นปฏิบัติการทางทหารของไทยรบพิเศษเรนเจอร์ทีมในภารกิจยึดยอดภูมะเขือคืนจากทหารกัมพูชาด้วยการจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบซึ่งจากคลิปจะเห็นได้ว่าทหารไทยจัดกำลังทหารเข้าโจมตีอย่างดุเดือดและยังใช้โดรนโจมตีทางอากาศด้วยก่อนจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จชักธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาลองไปชมคลิปแห่งความภาคภูมิใจในตัวทหารไทยกันค่ะ
นะครับ เอาภาค9เอาภาค10เอาภาค11เอาภาค12โซนแดงตลาด
ไทยทวีมิชัยชโย